สวัสดีครับและ Maxcom ครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอผล test เมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็นเมนบอร์ดรุ่น B250 mining expert นะครับ ไฟแลนติดปกตินะครับ สล็อตแรม2สล็อตใช้งานปกตินะครับ ตัวนี้ CPU ที่ใช้ test จะเป็น Intel G3930 นะครับ แรมเป็น DDR4 นะครับ4 GB ที่ใช้ test การ์ดจอที่ใช้ test จะเป็น GTX 1060 นะครับ